สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการซ่อมกาต้มน้ำร้อนอาการไฟไม่เข้านะครับ อาการของกาต้มน้ำร้อนตัวนี้ก็คือตอนที่เราเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงจุดนี้ไฟสถานะตรงนี้ก็จะไม่ทำงานเพราะว่าปกติแล้วกาต้มน้ำร้อนอ่ะเมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์น่ะ ไฟตรงนี้ก็จะต้องแสดงสถานะนะครับ แต่ตอนนี้กาต้มน้ำร้อนตัวนี้ไม่ทำงานเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้เพื่อนๆดู เสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์ แล้วก็เปิดสวิตช์ที่กาต้มน้ำร้อน ตอนนี้กาต้มน้ำร้อนก็ไม่ทำงาน ผมจะถอดปลั๊กออกก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจเช็คกันเลยครับว่าปัญหาที่ทำให้กาต้มน้ำร้อนตัวนี้ไม่ทำงานเกิดจากอะไร เรามาดูส่วนประกอบของกาต้มน้ำร้อนกันก่อน กาต้มน้ำร้อนแบบนี้ก็จะมีส่วนประกอบอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนฐานของตัวกาต้มน้ำร้อนก็จะมีหน้าคอนแทค อยู่ด้านในสองจุด หน้าคอนแทคด้านในสองจุดเนี่ยก็จะทำการเชื่อมต่อระหว่างตัวขั้วสองขั้วจะเป็นขั้ว แอล เอ็น กระแสไฟฟ้าก็จะไหลจากขั้วตรงนี้เข้าไปในชุดทำความร้อนที่อยู่ด้านในกา ฉะนั้นในส่วนที่เราต้องตรวจสอบก็คือต้องตรวจสอบในส่วนของฐานว่าตอนนี้ไฟนะครับที่เข้ามาจากตัวปลั๊กเนี่ยตอนนี้มาถึงที่ฐานหรือยัง ขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับให้เราทำการตรวจเช็คที่ตัวฐานของกาต้มน้ำร้อนก่อน ด้านล่างจะมีสกรูสี่แฉกทั้งหมดสามตัวให้เราถอดสกรูนี้ออก หลังจากนั้นให้เราทำการถอดตัวขั้วที่ต่อกับกาต้มน้ำร้อนมาดู เราก็จะเห็นว่าตัวขั้วของตัวจ่ายไฟเนี่ยก็จะมีสายไฟทั้งหมดสองเส้น เราจะทำการวัดว่าจุดที่เสียบปลั๊กแล้วก็มาถึงสายตัวนี้เนี่ยสายขาดหรือเปล่า โดยวิธีการตรวจวัดนะครับผมจะใช้มัลติมิเตอร์ ถ้าเราวัดสายระหว่างตัวปลายของปลั๊กแล้วก็จุดนี้ของขั้วเนี่ยถ้าไม่มีเสียงแสดงว่าสายขาด แต่ถ้ามีเสียงก็จะแสดงว่าสายไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดเส้นสีน้ำเงินก่อน เส้นสีน้ำเงินสายไม่ขาดนะครับ ต่อไปผมจะวัดเส้นสีน้ำตาล เส้นสีน้ำตาลไม่มีเสียงแปลว่าสายขาด เดี๋ยวผมจะตัดตัวปลั๊กออกมาให้เพื่อนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปลั๊กที่ผมตัดออกมา เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ อันนี้สีน้ำเงิน วัดที่สาย มีเสียงไม่ขาด อีกเส้นหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลออกม่วงนะครับ อันนี้วัดดูแล้วขาด ก็แปลว่าจุดที่ขาดก็คือเป็นจุดที่อยู่ตรงปลั๊กนี่เอง เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนปลั๊กใหม่ โดยปลั๊กที่ผมเปลี่ยนก็จะเป็นปลั๊กแบบเป็นปลั๊กแบนนะครับ ก็จะไม่ใช่เป็นปลั๊กกลมเหมือนเดิม จะใช้ปลั๊กตัวนี้เปลี่ยน ผมก็จะทำการแกะปลั๊กสีขาวออกมาดูก่อน จากนั้นให้เราวัดตัวสายไฟแล้วก็ปอกสายไฟให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นสายไฟที่ผมปอกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต่อเข้ากับตัวปลั๊กตัวผู้ตัวใหม่ ก่อนที่ผมจะทำการต่อสายไฟเข้ากับตัวปลั๊กนะครับ ผมก็จะทำการปักกีตัวสายไฟก่อน เพื่อให้ตัวสายนะครับ แข็งแรงไม่ไม่แตกเวลาที่เราใส่เข้าไป หลังจากที่ทำการบักกีตัวสายเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการประกอบตัวสายเข้าไปนะครับ จะประกอบสายไฟเส้นสีน้ำเงินก่อน จากนั้นก็จะทำการประกอบสายไฟเส้นสีน้ำตาล วิธีการบัดกรีตัวสายไฟแบบนี้จะทำให้เวลาที่เราขันน็อตนะครับ สายจะไม่แตก แล้วก็ขันได้แน่นด้วย เพราะว่าอุปกรณ์ประเภทกาต้มน้ำร้อนพวกนี้จะกินกระแสค่อนข้างสูง ฉะนั้นการต่อสายไฟเนี่ย ก็ต้องต่อให้ดีให้แน่นหนา ไม่งั้นปลั๊กอาจจะละลายได้นะครับ แล้วก็ให้เราขันให้แน่น หลังจากที่เราขันตัวสายไฟทั้งสองเส้นแน่นแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาปลั๊กอีกตัวมาประกบปิด แล้วก็ใส่น็อตตัวเมียอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ขันปลั๊กให้แน่น ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนปลั๊กใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองวัดนะครับว่าตอนนี้ตัวปลั๊กกับตัวขั้วตรงนี้สายได้ต่อถึงกันแล้วหรือยัง ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์ในการวัด อันนี้ขาสีน้ำเงิน ติดนะครับ อีกขาหนึ่ง สีน้ำตาล ตอนนี้ก็ต่อถึงกันเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่สายต่อถึงกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ทำการประกอบตัวขั้วของกาต้มน้ำร้อนเนี่ยกลับเข้าที่เดิม วิธีต่อก็ให้เราดูล็อกด้วย เพราะว่าแต่ละรุ่นก็จะมีล็อกที่แตกต่างกัน อย่างตัวนี้ล็อกก็จะอยู่จุดนี้ แล้วก็คล้องสายไฟเข้าไปด้านนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวป้องกันสายขาด จากนั้นก็ให้เราเอาฝาอีกด้านหนึ่ง มาปิด ก็จะดูด้วยนะครับว่ามันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ ใส่ให้สนิท จากนั้นให้เราทำการกลับด้าน แล้วก็ให้เราทำการขันน็อตทั้งสามตัวลงไป ตอนนี้เราก็ทำการขันน็อตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะลองทดลองว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนปลั๊กแล้วเนี่ยกาต้มน้ำร้อนจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ผมทำการเปิดสวิตช์แล้วก็เอากาต้มน้ำร้อนใส่กับฐาน จากนั้นก็จะทำการเสียบปลั๊ก แล้วผมจะลองเปิดสวิตช์ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ถ้าผมเปิดสวิตช์เนี่ยไฟตรงนี้ทำงานแล้ว เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้เปิดไฟสว่างแล้วมองไม่ค่อยชัด ครับ ตอนนี้ไฟทำงานละ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการซ่อมกาต้มน้ำร้อนอาการไฟไม่เข้า วิธีการซ่อมก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่เปลี่ยนแค่ปลั๊กตัวผู้แค่ตัวเดียวก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ